สวัสดีครับผมเต็นชิตพลชัยพรกุลชื่อเล่นชื่อเต็นนะครับหรือเรียกว่าเทนลีก็ได้ครับ แล้วก็ เมื่อวานทุกคนแบบทำได้ดีมากเต็นภูมิใจในตัว น้องๆทุกคนมากเลยนะครับ ก็ ถ้า วันนี้พี่เต็นก็มีเอ่อ ความคาดหวัง อีกหนึ่งอย่างนะครับก็ใช่ปะคาดหวังถูกใช่ปะ คาดหวังว่า วันนี้เราจะทำเอ่อเทนคาราโอเกะให้มันดังมากกว่าเมื่อวานนะครับ ครับ แล้วก็วันนี้เราก็มีพี่คนหนึ่งมา รู้รู้ไหมเขาเป็นรู้ไหมว่าใคร ไม่รู้เลยเหรอ แต่รู้ว่าทุกคนแอบดูโซเชียลมีเดียไม่ต้องโกหกกัน ครับวันนี้ก็มีดีเจ พี่นุ้ยนะครับมาช่วย อยากให้ทุกคนเรียกพี่เขาด้วยกันนะ โอเคหนึ่งสองสาม
เวชินีเอ็นซีเซนสวัสดีครับ สวัสดีพี่เต็นด้วยครับสวัสดี
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับน้องนุ้ย
เอาตรงนี้
เอาเลยครับ
เอาตรงนี้
ได้ครับ
โอเคต่อไปนี้เต็นเรียกพี่ว่าน้องหนุ่ย
น้อง
พี่จะเรียกเต็นว่าน้องหนุ่ยจะเรียกเต็นว่าพี่เต็น
ไม่ไม่ครับเรียกว่าไม่ใช่เรียกว่าเฮียเต็นครับ
แล้ว แฟนๆอ่ะแฟนๆให้เรียกเฮียเต็นได้ไหม
อ๋อแฟนๆเรียกว่าโอป้ากันครับ
อ่ะนับหนึ่งสองสามเรียกพร้อมกันโอป้าเต็นนะหนึ่งสองสาม ตบมือเลยครับทุกคน วู้ วู้
ครับ
นั่งเลยไหม
ได้ครับได้ครับ
นั่งเลยดีกว่าเต็นฮะวันนี้เป็นรอบสองแล้ววันนี้พูดได้อย่างเต็มที่เต็มปากเลยว่าเต็นคือศิลปินชายเดี่ยวคนแรก
ได้
ของ เอส เอ็ม Entertainment นะฮะ ที่สามารถจัดแฟนคอนที่ Impact Arena เมืองทองธานีแห่งนี้ได้สองรอบติดโซเอาทุกคน
ได้ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ น้องนุ้ยอย่าทำอย่างนี้นะครับ ก็ก็เมื่อวานก็ที่พูดไปก็รู้สึกต้องขอบคุณแฟนๆชาวไทยทุกคนและแฟนๆที่ไม่ใช่คนไทยที่มาดูที่ประเทศไทยเหมือนกันที่
อ่า
เอิ่มทำให้เอิ่ม คอนวันนี้ของเตนมันโซดาแล้วก็อยากจะขอบคุณคนถ้าเขาไม่มีทุกคนเตนคงไม่ได้มายืนอยู่บนเวทีนี้ครับ
ครับปรบมือให้กับตัวเองหน่อยฮะ และถ้าไม่มีเต็นก็ไม่มีแฟนๆวันนี้เช่นกันปรบมือให้เต็นอีกครั้งฮะ นอกจากจะอวยยศเรื่องนี้แล้วมีอีกหนึ่งเรื่องไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะว่าเต็นคือผู้ที่พัฒนาภาษา ใช่ไหม ผู้พัฒนาภาษาไทยของเราสร้างบัญญัติศัพท์ใหม่ให้เสมอ เต็นถือสำหรับพี่นะพี่ให้ยกให้เต็นเป็นลูกหลานพ่อขุนรามคำแหง ได้ไหมฮะได้ไหม ยกให้เป็นพ่อขุนเต็นก็แล้วกัน
งั้นงั้นเดี๋ยวผมพ่อคุณเต้นขออธิบาย เอ่อคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตของคอนเสิร์ตก่อนนะครับ
ได้ได้ฮะได้ฮะ
ครับก็วันนี้คอนเสิร์ตของเราชื่อว่าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งใช่ป่ะครับอย่างที่คุณรู้ไป หนึ่งศูนย์คือใคร ใช่ครับและศูนย์หนึ่งอ่ะ ยังไม่รู้นะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวต้องบอกให้ก็ศูนย์หนึ่งก็คือเหมือนสำหรับเต้นเหมือนเวสนี่ซินี่เป็นที่หนึ่งตลอดเวลาก็คือเป็นศูนย์หนึ่งหรือเป็น reflection ของเต้นนะครับเพราะถ้าไม่มีถ้ามีเต้นก็ต้องมีเวสนี่ถ้าไม่มีเวสนี่หรือซินี่ก็ไม่มีเต้นคือความหมายของมัน
ต่างคนต่างมีซึ่งกันและกันและจะมีตลอดไปฮะทุกคนครับ
ใช่ครับ
เอาล่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันผ่านแมกกาซีนของเต็นก็แล้วกันนะครับ
ครับ
นะฮะวันนี้
When the midnight comes, pulling the strings beautiful.